เขื่อนรัชประภา
ตัดสินใจคือไม่ได้พักนะครับ เราไปพักที่ แล้วเราสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง m อ c ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ทำอะไรนะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับของที่เรานะครับเช่ามานะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ ภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองเนาะก็พักที่หนึ่งคืนครับ หลังจากที่เรากินอาหารเย็นเมื่อคืนเนาะ
ทอดมันกุ้ง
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 yes
These are prawn.
ปลาหมึกผัดไข่เค็มมาแล้วนะครับ มาครับมากินข้าวด้วยนั่นแหละหมดไปแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็กลับมาแล้วก็นอนเลยนะครับ นอนเร็วมากเมื่อคืนก็สี่ห้าทุ่มนะครับ ตื่นเช้ามาตอนหกโมงกว่าๆแล้วอาบน้ำแต่งตัวนะ กินข้าว อาหารอร่อยนะครับ แต่เราพักแค่แค่วันเดียวนะ มันเป็นเหมือนว่า อ่าขับรถไกลแล้วก็เลยแบบว่าพักที่ชุมพรด้วยนะครับ บรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวก็โอเคนะ
สวัสดีครับ
ใช่นะไปที่เขาหลักเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปที่เขาหลักเนี่ยมันจะมีทางผ่านนะครับเขาเรียกว่า อุทยานเขาสกนั่นเองนะครับ ก็เดวิดอยากไปนะครับผมก็อยากไปที่เขาสกด้วยนะครับ หรือว่าจะแวะไปที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ก็ติดกับสุราษฎร์ธานีไหมนั่นแหละครับก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับ เดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะเดี๋ยว ไม่พูดยืดยาวแล้วกันเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตามกันมาเลย มาเดินทางกันนะครับ ที่เห็นทะเลฝั่งนี้นะครับพระอาทิตย์ขึ้นตรงฝั่งทะเลเลยนะ ตอนเช้าคือวิวสวยมากๆเลยครับที่ชุมพร ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ Google ก็พาเราหลงทางนิดนึงนะ เป็นเข้าป่านะครับ แล้วก็ผ่านแบบสวนพร้าวนะครับ ที่ภาคใต้มีสวน ปาล์มเยอะมากเลยนะครับ นั่นแหละหลังจากที่ว่าเราขับรถมาประมาณสัก ต่ำๆก็สามชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ที่เขื่อนรัชประภานั่นเอง
รัชประ
เขื่อนรัชประภา
เขื่อนรัชประภา
นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยของผมนะครับ ที่มาที่นี่เนาะเดวิดก็เป็นครั้งแรกของเดวิดเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น้ำ ก็เยอะแบบ กลางๆนะครับ ก็จะเป็นเป็นเป็นวิววิวหนึ่งนะเป็นเหมือนว่าจุดชมวิวของเขื่อนเรือนำเที่ยวไหมอะเช่าเหมาลำนะคิดว่านะแล้วก็จะมีป้ายที่เรียกว่าเขาสกอยู่ตรงนู้นนะครับ นะครับเขาสกอยู่ตรงนู้นนะแล้วบอกว่าตอนนี้จะมีแบบอ่าล่องเรือด้วยเดี๋ยวผมไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มาที่นี่เนาะอ่าร้านกาแฟด้วยนะครับเนาะก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ของอ่า ของที่นี่เลยนะครับ ดอกไม้สวยนะ
Beautiful flowers here and over the other side of the road.
ที่จะแบบจะมาที่อุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ ก็นั่งเรือนะต่อต่อลำนะครับ ขั้นต่ำนะอันนี้คือน้อยๆนะก็คนละ หนึ่งพัน เอ้ยต่อเรือต่อลำนะครับ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อลำเนาะอันนี้คือ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะมีแบบ สอง ชั่วโมงไปกลับก็มีนะครับ แล้วก็นั่นแหละแต่ผมไม่ได้ไปนะพอดีว่า <laughs> แพงเกินนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นราคามาตรฐานของที่นี่
โอเคครับทุกคนเนาะก็นั่นแหละขับต่อนะครับทุกคนไปที่เขาหลักนะครับ จังหวัดพังงานั่นเองนะครับ อีกประมาณ ต่ำๆเลยนะ อ่าอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ จากตรงนี้เนาะ นะครับ
Amazing view of the mountains.
โอเคครับ เดินทางต่อเนาะ เราขับรถไปเรื่อยๆนะครับ คือ จากเขื่อนราชประภาเนี่ยเดินทางไปเนี่ยคือแบบ เจอวิวสองข้างทางที่สวยมากๆเลยนะครับ ทั้งเดวิดแล้วก็ทั้งผมนี่คือแบบพากันแบบตื่นตาตื่นใจแบบภูเขาที่แบบอ่า ล้อมรอบนะครับ กับถนนเนาะแล้วมันแบบวิวแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ แบบ พากันแบบโอ้โหแบบมีความสุขมากๆที่ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ เป็นครั้งแรกของเรานะครับ ที่แบบเดินทางลงภาคใต้โดยการขับรถเที่ยวนะครับ ก็หลังจากนั้นคือเราเลี้ยวเข้านะครับที่อุทยานเขาสกนั่นเองนะครับ มาแป๊บเดียวพอดี ที่จริงอ่ะเราจะมาพักที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปกันว่าทำไมเราถึงไม่พักนะ
ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ พอดีแบบแวะมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเฉยๆนะครับ แล้วก็ อ่าน่าจะมีน้ำตกน้ำตกด้วยมั้งนะครับ ก็นี่นะครับอุทยานและพันธุ์พืชเนาะ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั่นเองนะครับ อ่า ที่จริงว่าจะมาพักที่นี่หนึ่งคืนนะ ตัดสินใจคือไม่ได้พักนะครับ เราไปพักที่ อ่า เขาหลักแทนนะครับ เพราะว่า ไอ้ตามในคลิปอะใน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  plan จริงๆก็คือจะมาพักที่นี่ แต่ มันพักหนึ่งวันอะผมก็เลยว่าเอ้ยแล้วหนึ่งวันแล้วต้องขับรถไปที่เขาหลักเหรอ ใช่ไหมเป็นเป็นช่วงนั้นพอดีผมก็แบบโอเคงั้นเราพักที่เขาหลักแล้วกันนะ เพราะว่า อ่ามาตรงนี้ก็เลยแบบแวะมาถ่ายรูปเฉยๆนะแล้วก็ถ่ายคลิป
ที่อุทยานเขาสกนี่ก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆนะครับ
โอเค
ก็ แต่ก่อนเกิดการระบาดนะครับของโรคระบาดเนาะ นักท่องเที่ยว backpacker มาเที่ยวที่นี่เยอะมากๆเลยนะครับ จากได้เห็นแบบว่าการก่อสร้างหรือว่าหมู่บ้านที่มีร้านอาหารหรือร้านค้าต่างๆที่เคยมีนะครับ แต่ ทุกวันเนี้ยตามที่ผมเห็นเนาะร้านค้าปิดตัวเยอะมากมีนักท่องเที่ยว backpacker แค่ เดินผ่านๆแค่ไม่กี่คนนะครับ แต่ผมดูจากสัญญาณหรือว่าการเริ่มปรับปรุงร้านอาหารหรือว่าร้านค้าเนี่ยผมคิดว่า
นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วนะครับที่อุทยานเขาสกนะครับเนาะอุทยานเขาสกก็มีมีไปแคมปิ้งมีแบบไปเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เลยแบบนักท่องเที่ยวชอบมานะครับที่
Gate to entry.
เขาสกนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรานะครับขับต่อนะครับไปที่ เขาหลักนะครับ เดินทางอีกประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับทุกคน
ตอนนี้คือแบบหิวมากเลยแบบขับรถทั้งวันนะครับ แล้วก็กินอาหารเช้าตั้งแต่แปดโมงอ่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะครับ หิว สุดๆก็เลยแบบซื้อไส้กรอกนะครับเดวิดกินอะไร What do you have?
Kit Kat.
นี่ครับ
How many sausages have you got?
Four pieces. ไส้กรอก with cheese. จะถึงโรงแรมแล้วแต่ แวะเซเว่นก่อนนะครับโอ้ นี่ your money.
Wow.
Give give back your money. กว่าจะเช็คอินกว่าจะนู่นจะนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบจะเป็นค่าคิดว่าน่าจะทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เดวิดกินก่อน อืม ของเดวิดยี่สิบกว่าบาทได้มั้ง
Nice cheap dinner then. You won't eat dinner tonight.
No. Sausage. Have water.